大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เกิดเหตุข่าวใหญ่มากระดับประเทศเลยนะคะ นั่นก็คือโรงงานเกิดระเบิดขึ้นมานั่นเองนะคะ สร้างความเสียหายมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์จากเหตุการณ์ครั้งนี้กันดูนะคะ ว่าจะได้คำศัพท์ภาษาจีนอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคำแรกเลยนะคะ ที่เราจะได้คือคำว่าโรงงานค่ะในภาษาจีนกลางนะคะ เราใช้คำว่ากงฉางกงฉางทีนี้โรงงานถ้าเป็นโรงงานหนึ่งแห่งนะคะ ให้เราใส่ลักษณะนามเข้าไปคือคำว่าเจียนะคะ ก็จะกลายเป็นอีเจียกงฉางอีเจียกงฉางโรงงานหนึ่งแห่งนะคะ แล้วโรงงานเนี้ยมันเป็นโรงงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีค่ะ คำว่าสารเคมีนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ เราใช้คำว่า化学品化学品แล้วตัวนี้ค่ะ มันทำให้เกิดอันตรายทางเคมีด้วยนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้คำว่า化学危险化学危险危险คำเดียวคือคำว่าอันตรายค่ะจำไว้เลยนะคะ คือคำว่าอันตราย危险นั่นเองค่ะ แล้วโรงงานเนี้ยมันเกิดระเบิดขึ้นค่ะ发生爆炸发生爆炸发生ก็คือเกิดระเบิดค่ะ爆炸นั่นเองนะคะ เนี่ย พอโรงงานนี้มันเกิดระเบิดขึ้นใช่ไหมคะเขาก็เลยประกาศนะคะให้คนอพยพค่ะคนที่อยู่ในระยะ 5 กิโลเมตรนะคะ คือมันอันตรายนะคะ คำว่าอพยพนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เราใช้คำว่า 疏散疏散คำนี้นะคะ แปลว่าอพยพเมื่อวานมีคนอพยพเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็จากเหตุการณ์ครั้งนี้จะเห็นว่ามันมีควันดำพวยพุ่งออกมามากเลยนะคะคำว่าควันดำ เราจะใช้คำว่า 黑烟黑烟เคยที่แปลว่าดำเย็นที่แปลว่าควันนั่นเองก็คือควันดำค่ะ ค่ะ แล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ไหมคะ มันทำให้เกิดความเสียหายค่ะ ถ้าเป็นความเสียหายนะคะ เราใช้คำว่าสุนชื่อสุนชื่อคำนี้ก็คือแปลว่าความเสียหายนั่นเองนะคะ ทีนี้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะนักดับเพลิงเข้าไปทำการดับไฟในสถานการณ์นี้นะคะ นักดับเพลิงนะคะ เราจะใช้คำว่า 消防员消防员เขาก็จะเข้าไปทำการดับไฟนั่นเองค่ะดับไฟนะคะเราจะใช้คำว่า เมี่ยขัว เมี่ยขัวค่ะและจากเหตุการณ์ครั้งนี้เองนะคะที่มันเป็นการระเบิดที่รุนแรงนะคะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะก็คือคำว่า โซ่ซางโซ่ซาง และนอกจากนี้ยังมีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะนั่นคือน้องอาสาสมัครดับเพลิงนั่นเองนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องและครอบครัวของน้องด้วยนะคะ ส่วนคำว่า เสียชีวิตนะคะเราจะใช้คำว่าสื่อหวาง สื่อหวางค่ะจากเหตุการณ์ครั้งนี้เราก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนมากมายเลยนั่นเองนะคะสามารถติดตามข่าวจากที่ประเทศจีนได้เลยนะคะก็จะได้รับรู้คำศัพท์เหล่านี้นั่นเองค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคนใจเจนค่ะสวัสดีค่ะ